ก็ดีใจที่ได้มาแข่ง มันเจ็ดสี่ครับ เพื่อนๆเราก็ทำเต็มที่แล้วครับในแมตช์นี้
ปีหน้ายังไงครับยังได้ลงอีก
จบแล้วครับ เดี๋ยวฝากรุ่นน้องมาเอาแชมป์อีกครับ
ก็ขอบคุณครับที่ช่วยกันเล่นที่พากันมาถึงรอบนี้ได้
ฝึกซ้อมหนักขนาดไหนครับเพื่อมาลงแข่งแชมป์กีฬาเรา
ก็หนักพอสมควรเลยครับเพื่อมารายการนี้โดยเฉพาะขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับแต่ปีหน้าน้องๆผมจะมาเอาแชมป์ครับ
รุ่นนี้เสียดายครับ แต่ก็ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วครับผมตื่นเต้นมากครับ ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยครับตั้งแต่เล่นฟุตบอลมา นี้ก็มีหลายโรงเรียนเลยครับที่เข้ามาเชียร์ก็ พวกผมมาทำให้ผิดหวังครับ แต่ก็ทำเต็มที่แล้วครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาเชียร์พวกผมครับ